สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ สาม กับ สาม กับ เจ็ด ห้า กับ หนึ่ง เนาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามเก้า หรือ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า นะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า เนาะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เด้อ จับหันเอานะ สามเจ็ดเก้า ห้าหนึ่งเก้า เก้าสามห้า เจ็ดหนึ่งเก้า อย่างนี้ก็ได้เนาะ หรือจิน สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า ก็ได้ ต่อไปพิเศษ ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า นะคะ ห้าแปดสอง หกเก้าสาม สี่แปดเก้า ห้าเก้าหนึ่ง จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า หกเก้าเก้าหก แปดหกหกแปด นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปปกติ แปดกับหนึ่ง เก้ากับสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด เก้าสองหก สองแปดหนึ่ง เก้าสองแปด ห้าแปดหนึ่ง เนาะ จับคู่ก็แปดหนึ่ง แปดสอง แปด เก้า นะ ต่อไป วี ไอ พี ที่จริงปกติกับ วี ไอ พี เลขมันมาตัวเดียวกันนะ แต่เราสลับกันเฉยๆเนาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก นะคะ หนึ่งสามแปด สามหกแปด หนึ่งหกแปด สอง สองหนึ่งหก จับคู่ก็สามหนึ่ง สามหก สามแปด นะคะ ระวัง วี ไอ พี กับเฉพาะกิจเด้อ พิเศษกับปกตินะคะ มันชอบสลับกันออกเนาะ เน้นสามหนึ่งแปดได้วันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ อันไหนที่เหมือนกันก็จดไว้ก่อนเด้อ ต่างกันก็เพิ่มเข้ามาเนาะ โชคดีทุกคนนะ